สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ลุยกันครับ <coughs> ก็ตั้งลูกสูบนะครับ หมุนโมเล่นะครับ จานไฟนะครับให้ลูกสูบ ตรงนี้นะครับ เราดูด้วยตาเปล่าครับ เห็นอยู่นะครับ เอาไฟฉายส่องส่องดูนะครับ แล้วก็จะเห็นลูกสูบขึ้นมาสุดนะครับ แล้วก็จากนั้น ให้มาดู mark ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ mark ขีดตรงเนี้ยให้ตรงกับติ่งตรงนี้ลูกศรเนี่ยแล้วก็ ในขณะที่เราหมุนนะครับก็เอามืออีกข้างจับโซ่ไว้นะครับ เดี๋ยวโซ่มันจะติดข้างในนะครับ เอามือจับโซ่ไว้ด้วยให้มันโซ่หมุนตามนิดนึง จากนั้นก็มาคล้องโซ่ได้เลยครับ ลูกสูบขึ้นสุดแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมาใส่ชุดโซ่ราวลิ้นก่อนนะครับ บ่าตรงนี้ บ่าหลังลงเลย หมุนไปข้างหลัง ก็ มันจะเป็นอิสระแบบนี้นะครับ ก็หมุนไปข้างหลังแล้วก่อนแล้วก็ ใส่โซ่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าว่าไม่ตรง mark ก็ถอดโทษโซ่ใส่ใหม่นะครับ ก็ mark จะตรงกับฝาสูบนะครับ พยายามใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่ามันตรง mark ไหม ตัวเขี้ยวที่ เฟืองนะครับ จะเข้ากับแคมพอดีเลยนะครับ เราพยายามคล้องโซ่นะครับ แล้วให้ตรง mark นะครับ พอดีผมก็คล้องได้แม่นพอดีนะครับ mark ตรงนี้ตรงขีดตรงนี้ ตรงกระติ่งนี่พอดีครับ เพื่อนๆเราก็ สามารถนอนก้มนั่งก้มดูได้เลยครับ นอนดูอะให้ เล็งดูด้วยสายตาครับว่า ตรงไหมถ้ามันไม่ตรงก็ถอดโซ่คล้องใหม่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมคล้องได้ตรงเลยนะ น่าจะแม่นทีเดียวเลย ถ้าไม่แม่นก็ต้อง ถอดออกมาใหม่นะครับเพื่อนๆ พอดีผมคล้องได้แม่นเลย ถ้าเพื่อนคล้องแล้ว มันเยื้องกันนะครับ ก็ถอดเฟืองออกมาใส่ใหม่ครับ ใส่ให้ตรงครับทำหลายๆครั้งก็ได้ค่อยๆทำนะครับ ถ้าครั้งแรกไม่ได้ก็ครั้งที่สองที่สามต่อไปมันก็จะได้เองนะครับ ก็โอเค จากนั้นก็ใส่ฝาตัวนี้นะครับ เข้าไปมันจะอยู่ล็อกตรงนี้นะเดือยตรงเนี้ย เดือยตรงนี้จะอยู่ตรงล็อกนี้ ใส่ไปเลยนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ล็อกน็อต ล็อกน็อตตัวผู้นะครับ เอามือหมุน ใช้นิ้วหมุนหมุนแล้วก่อนนะครับ หมุนแล้วก็เอาให้ตึงก่อน ตึงนิ้วก่อน ยังไม่ต้องทำมาครับ จากนั้น ตัวดันโซ่นะครับ หามาเลย ที่ตัวดันโซ่ครับก็จะมีประเก็นชุดมานะครับก็ซื้อประเก็นมาเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับถ้าว่ามันเสียไปแล้วอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าอันเก่ามันเสียนะครับ จากนั้นก็ ผมจะใช้ไขควงเช็คแรมไฟฟ้านะครับ ราคายี่สิบบาทไม่ถูกไม่แพงนะครับ หาจาก ร้านทุกอย่างยี่สิบครับก็ขันให้มัน ขันให้มันหดตัวนะครับ ใส่แล้วก็หมุนค้างไว้นะครับมันจะค้างได้นิดนึงครับถ้าเราทำแรงมันก็จะเด้งคืนมานะครับ ตอนนี้มันกำลังหดตัวอยู่นะครับเพื่อนๆวิธีใส่นะครับผมก็ เราก็เอามือขันให้ตึงเลยนะครับ เอามือขันให้ตึงก่อน จากนั้นถ้ามันตึงแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้มัน ปล่อยไปแล้วมันก็จะยันโซ่ของเราก็จะตึงนะครับจากนั้นก็ล็อกย้ำนะครับ ล็อกโดยโพนะครับเพราะว่าสะดวกดีนะครับ หาซื้อแยกนะครับ ลูกบล็อกตัวนี้ใช้ง่าย มีขายตามออนไลน์ครับเยอะแยะครับ ผมว่ามันสะดวกเลยนะหกเหลี่ยมผม ซื้อมาก็เบอร์ห้าเนี่ย เปลืองครับ ใช้ไม่ได้ได้ไม่นานก็หลุดอ่ะ เราเอา ลูกบล็อกไดโพแบบนี้ ค่อยๆล็อกครับ ไม่ต้องแน่นมาก ตึงๆมือก็อยู่แล้วนะครับ หรือก็สเปคก็แปดถึงสิบนิวตันเมตรนะครับ จากนั้นก็ลูกยางมาปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับลูกยางปิด เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการประกอบมาร์คครับ ก็เหลือการขันน็อตนะครับก็ ขันน็อต ก็ขันย้ำนะครับเพื่อนๆ แจเบอร์สิบสองฝั่งนี้แล้วก็จับที่จานไฟเบอร์สิบเจ็ดนะครับขันเลยนะครับ ก็จะใช้ไม้นะครับเนี่ย ยันไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุนตามครับแล้วก็ไปหมุน ฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เช็คแม็กตั้งลูกสูบครับจากนั้นก็หมุนเครื่องยนต์ดูนะครับเพื่อนๆ หมุนดูว่า ปกติไหม โซ่อะไรก็ของ ตรงแม็กหมดทุกจุดแล้วนะครับก็เช็คแม็กด้วยนะครับ แม็กต้องตรงครับ เครื่องยนต์ต้องไม่ติดขัดนะครับเนี่ยคือ สมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ต้องไม่ติดขัดนะครับหมุนเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเช็คแรงอัดก่อน แรงอัดมาแล้วนะครับเพื่อนๆที่รูหัวเทียนเนี่ยเอามือนิ้วอุดดูครับต่างจากอันแรกครับไม่มีเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากเครื่องยนต์แล้วก็เช็คแม็กอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็จะเช็คแม็กดูนะครับว่าโอเคไหม อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับแม็กตรงครับหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็เช็คแม็กอีกรอบหนึ่งครับในจังหวะอัดสุดนะครับตรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี ประแจปอนนะครับ ก็เอาประแจเบอร์สิบสองนะครับอย่าใช้ประแจลูกบล็อกนะครับต่อได้ครับมันจะหนักเกินไปครับใช้ประแจเบอร์สิบสองครับ <coughs> ขัน <coughs> ขันอัดฝาสูบตรงนี้นะครับเอาให้พอตึงๆมือนะครับเมื่อเรากดประแจเบอร์สิบสองไปแล้วนะครับมันจะเริ่มเด้งมือนะครับเด้งมือเมื่อไหร่สู้มือเมื่อไหร่ก็ พอแล้วนะครับใช้ประแจเอานะครับอย่าไปใช้ลูกบล็อกต่อได้นะครับเดี๋ยวแรงมันจะเยอะเกินไปครับใช้ประแจเบอร์สิบสองพอนะครับสำหรับ แกะอัดฝาสูบที่ไม่มีประแจปอนนะครับก็อัด สลับไปเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่ามันจะมีแรงสปริงที่มือนะครับก็พอแล้วนะครับ แล้วก็หมุนแคมดูด้วยนะครับ อันนี้คือจบแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้า ก็มาประกอบพวก อุปกรณ์ภายนอกนะครับมีอะไรบ้าง พวกท่อไอดงไอดีท่อยางต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ ประกอบส่วนภายนอกก็ยกใส่โครง ติดเครื่องได้เลยนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าต่อลุยกันต่อครับสวัสดีครับ